สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Mushroom Horror วันนี้เราจะมาสปอยหนัง horror สยองขวัญที่มีชื่อเรื่องว่า The Well แล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ หนังเปิดฉากมาที่ประเทศอิตาลีในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม หญิงสาวคนนี้ชื่อลิซ่า เธอกำลังนั่งบัสเดินทางออกไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีกลุ่มคนโบกรถให้จอด หญิงสาวชื่อเทรซี่ขึ้นมาบนรถและขอนั่งด้วย ซึ่งเธอก็โอเค และสังเกตเห็นว่าเธอเป็นคนอเมริกันเหมือนกันเลยทักทาย พร้อมกับชายชื่อโทนี่ และหญิงอีกคนชื่อเมดิสัน แต่พวกเขาก็กำลังจะเดินทางไปยังเมืองซาบูชีเหมือนกันอีกด้วย ทำให้เราได้รู้ว่าลิซ่านั้นทำงานเป็น restorer หรือนักฟื้นฟูภาพศิลป์ ส่วนพวกเขานั้นเป็นนักวิจัยทางชีววิทยา รถบัสมุ่งหน้าไปตามเส้นทาง และมาถึงเมืองในที่สุด ทุกคนลงมาจากรถและเดินไปด้วยกัน แต่พอมาถึงจุดหนึ่งก็ต้องแยก เพราะเธอจะต้องเดินเข้าเมืองไปทางซ้ายหกร้อยเมตร ส่วนพวกเขาจะไปทางขวาเพื่อกางเต็นท์ในป่า เพราะงานของเขาครั้งนี้คือมาวิจัยสัตว์พื้นเมืองที่นี่ ซึ่งทุกคนก็นัดแนะกันว่าถ้าเสร็จงานแล้วก็ค่อยมา hang out ด้วยกันอีกที แล้วทั้งหมดก็แยกย้ายกัน เช้าวันถัดมาระหว่างที่เธอนั่งรอบัสอยู่ ก็มีชายคนหนึ่งที่ชื่อมาคัสเดินเข้ามาทักทาย พวกเขารู้ว่าเธอไม่เข้าใจภาษาอิตาเลียน ก็พูดภาษาอังกฤษบอกว่ารถบัสคงไม่ผ่านมาแล้วเลยอยากรู้ว่าเธอจะไปที่ไหน ซึ่งเธอก็บอกว่าต้องไปที่คฤหาสน์มาวิซี เขาเลยอาสาจะไปส่งให้ เพราะเขาต้องไปทำงานทางนั้นอยู่แล้ว ระหว่างทางทั้งคู่ก็พูดคุยทำความรู้จักกัน ทำให้เราได้รู้ว่าคุณพ่อของเธอเป็นนักฟื้นฟูงานศิลป์ที่โด่งดังมาก ทั้งคู่เดินมาถึงคฤหาสน์ซึ่งมีขนาดใหญ่โตและเก่าแก่อย่างมาก พอมาถึงที่ทางเข้า เขาก็ชี้ให้ดูว่าบาร์ที่อยู่ใกล้นี้เป็นของเขาเอง แล้วทั้งคู่ก็แยกย้ายกัน เธอเข้ามานั่งรอในห้องรับแขกอยู่พักหนึ่ง ก็มีหญิงเจ้าของคฤหาสน์ชื่อเอมม่าเข้ามาทักทาย ทั้งสองคนพูดคุยกันนิดหน่อยแล้วเชิญเธอไปดูห้องทำงานทันที พอมาถึงก็ให้ดูภาพขนาดใหญ่ซึ่งเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้จากเตาผิงที่ดับได้ทัน แต่ทำให้ภาพนั้นถูกปกคลุมไปด้วยเขม่าวสีดำทั้งหมด ศิลปินที่วาดภาพนี้ชื่ออาคาโนในช่วงปี หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ เขาไม่ได้เป็นคนมีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับจากผู้เชี่ยวชาญแค่บางกลุ่มเท่านั้น ซึ่งเธอก็รู้สึกว่าเป็นงานที่ยากและอาจจะต้องใช้เวลาถึงหนึ่งเดือน แต่เอมม่าก็ให้เวลากับเธอแค่สองสัปดาห์เท่านั้น ทำให้เธอไม่มีทางเลือกและขอพักในห้องนี้เพื่อความสะดวกในการทำงาน พอพูดจบก็แยกย้ายกัน โดยที่เธอก็นำมือมาแตะมันและสงสัยว่าอะไรจึงทำให้ภาพนั้นเป็นแบบนี้ได้ เธอเริ่มทำงานทันที โดยเริ่มมาร์กตำแหน่งของภาพ และเริ่มทำความสะอาดภาพในจุดแรกก่อน จนเวลาได้ล่วงเลยผ่านไป เหมือนเธอจะได้ยินเสียงบางอย่างพอเดินตามเสียงนั้นมาก็พบกับเด็กสาวคนหนึ่งกำลังยืนร้องเพลงอยู่ข้างนอกแต่พอเธอสะกิดเรียกจนหันมาเด็กสาวคนนั้นก็รีบวิ่งหนีออกไปทันทีเวลาผ่านไปเข้าสู่ช่วงกลางคืนสลับมาที่กลุ่มของโทนี่เขานำไมโครโฟนมาติดในพุ่มไม้เดินกลับมาที่เต็นท์แล้วนอนฟังเพลงอยู่พักหนึ่งก็ได้ยินเสียงดังขึ้นที่นั่นทำให้เขาตัดสินใจออกมาข้างนอกและเดินเข้าไปที่นั่นทันทีตามด้วยเสียงร้องดังขึ้นจนเพื่อนได้ยินพอไมดิสันเข้ามาดูที่เต็นท์ก็พบว่าเขาได้หายตัวไปแล้วเลยเข้ามาบอกเพื่อนว่าจะลองออกไปดูซึ่งเพื่อนก็ไม่อยากให้เธอไปแต่เธอยืนยันว่าไม่เป็นไรเลยตัดสินใจเดินตามเขาไปที่นั่นเธอเดินเข้ามาตะโกนเรียกพอพบกับหมวกของเขาที่ตกอยู่ก็รู้สึกไม่ดีเลยรีบกลับมาเปิดเต็นท์จนเทรซี่ตกใจและคิดว่าต้องรีบโทรแจ้งตำรวจแต่ยังพูดไม่ทันจบเธอก็โดนชายปริศนาลากออกไปข้างนอกเทรซี่กรีดร้องและค่อยๆออกไปดูแต่ก็โดนฟาดจนภาพได้ตัดไปแมดิสันได้สติตื่นขึ้นมาบนเตียงและพบว่าพวกเธอนั้นอยู่ในกรงขังเหมือนคุกมองไปเห็นชายคนหนึ่งกำลังอ้วกอยู่ห้องตรงข้ามก็ตะโกนถามว่าเขาเป็นใครและทำไมพวกเธอถึงมาอยู่ที่นี่โดยที่เทรซี่ก็รู้สึกตัวแล้วเหมือนกันเธอหวาดกลัวพยายามจะเปิดแต่ก็ไม่ได้ผลตามด้วยโทนี่ที่ได้สติเพราะมีหนูหลายตัวอยู่บนเตียงและโมโหมากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเอมม่าเดินเข้ามาในห้องซึ่งลิซ่าก็บอกว่ากำลังจะพักเบรกอยู่พอดีพอเธอเห็นความคืบหน้าก็ประทับใจอย่างมากและชวนเธอมาทานมื้อเย็นด้วยกันและจะแนะนำให้รู้จักลูกสาวที่จูเลียนั่นทำให้เธอจำได้เพราะเคยเจอที่ระเบียงก่อนหน้านี้ทั้งสามคนนั่งทานบนโต๊ะร่วมกันจากข้อมูลที่คุยกันทำให้เราได้รู้ว่าลิซ่าเริ่มเรียนรู้งานนี้จากคุณพ่อตั้งแต่ยังเด็กเธอถามจูเลียว่าอยู่ชั้นไหนแต่ก็ไม่ตอบและลุกออกไปทันทีเอมมาพูดขอโทษและบอกว่าลูกสาวนั้นมีปัญหาเรื่องการเข้าสังคมกับเด็กวัยเดียวกันเลยต้องหยุดเรียนไปก่อนเหมือนว่าเธอนั้นไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นเด็กอายุสิบสามและบอกว่ามีคนมากมายที่อยากเติบโตแต่ก็มีคนอีกมากเหมือนกันที่อยากหยุดช่วงเวลาของชีวิตเอาไว้ทั้งคู่คุยกันพักหนึ่งแล้วเธอก็ขอตัวไปพักผ่อนโดยที่เอมมาก็ทำหน้าเหมือนครุ่นคิดอะไรบางอย่างมีเสียงเปิดประตูเข้ามาในห้องใต้ดินและมองดูทุกคนที่ถูกขังร่างนั้นเดินเข้ามาด้วยเสียงร้องที่ผิดปกติทุกคนพยายามขอให้เขาเปิดแต่ชายอีกคนก็รีบก้มหน้าและบอกว่าอย่ามองไปที่มันโทนี่ตะโกนด่าให้เปิดประตูซะแต่เขาก็ไม่สนใจและเดินมาที่บ่อน้ำโดยหย่อนถังขนาดเล็กลงไปในนั้นโทนี่ยังคงตะโกนด่าอย่างต่อเนื่องก็นำถังขึ้นมา วางมันลงข้างๆแล้ววิ่งเข้ามาที่โทนี่พอเปิดประตูก็โดนถีบและชกซ้ำไปหลายครั้งแต่ก็ไม่ได้ผลจนโดนมันทุ่มไปที่กำแพงทุบเข้าที่หน้าสองครั้งแล้วจับกดลงที่เตียงมันชกแขนของเขาจนหักและซ้ำเข้าไปอีกหลายทีพร้อมกับทุ่มลงบนพื้นเขาพยายามคลานหนีแต่ก็โดนมันเอามีดฟันเข้าไปเต็มๆจนทำให้เพื่อนต่างกรีดร้องแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้มันลากเขาเข้ามาที่บ่อแล้วโยนร่างของเขาลงไปข้างล่างทันทีตามด้วยเสียงร้องเหมือนปีศาจที่อยู่ข้างล่างซึ่งสร้างความหวาดกลัวให้กับคนที่เหลือเป็นอย่างมากสลับมาที่ลิซ่าเธอเริ่มฟื้นฟูภาพได้มากขึ้นกว่าเดิมจนเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาและพบว่าตำแหน่งที่กำลังเช็ดอยู่นี้เป็นใบหน้าของปีศาจที่ดูน่าขนลุกระหว่างที่ใช้มีดขูดก็มีเสียงร้องดังขึ้นจนตกใจแต่ไม่เธอโดนบาดจนมีเลือดออกเธอพยายามดึงถุงมือแรงจนเลือดกระเด็นไปโดนภาพและเจ็บใจมากที่มือดันมาเจ็บระหว่างทำงานแบบนี้จนเวลาได้ล่วงเลยผ่านไปหลังจากที่ทำแผลเสร็จก็พยายามทำงานต่อแต่ก็ยากเพราะเจ็บแผลแล้วจู่ๆก็มีเสียงฟ้าผ่าดังมากจนไฟดับพร้อมกับร่างของชายคนหนึ่งที่เดินออกมาจนเธอต้องถามว่าเขาเป็นใครแต่พอมองดูดีๆก็พบว่านี่เป็นคุณพ่อของเธอเองซึ่งพ่อก็พูดว่าฉันไม่น่าเชื่อแกเลยเขาหยิบมีดโกนออกมาจนเธอตะโกนห้ามและใช้มันทำร้ายตัวเองจนสิ้นใจแต่พอมองดูดีๆอีกทีมันก็ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นนั่นทำให้เธอแปลกใจกับสิ่งที่เห็นมาสลับมาในห้องใต้ดินชายคนนั้นพยายามจะงัดช่องที่พื้นแต่ก็ไม่สำเร็จเขาบอกกับทุกคนว่าถ้าลงไปได้จะรีบตามคนมาช่วยอย่างแน่นอนเมดิสันเลยหยิบมีดพับออกมาและโยนไปให้แต่ไม่ถึงเขาพยายามเอื้อมสุดแขนก็ยังไม่ได้เลยถอดรองเท้าช่วยจนหยิบขึ้นมาได้ในที่สุดนั่นทำให้ทุกคนดีใจมากกลับมาที่ภาพวาดจู่ๆประตูบานหนึ่งก็เปิดออกได้เองพร้อมกับร่างปริศนาที่ล้มตัวลงนอนข้างๆและบีบคอเธอจนตกใจยื้อกันอยู่พักหนึ่งก็พบว่าตื่นขึ้นมาในห้องอีกครั้งแต่พอมองดูที่ภาพก็พบว่ามีรูปของหญิงคนนั้นที่นั่นจนทำให้เธอหวาดกลัวถึงกับหลั่งน้ำตาออกมามองไม่เห็นของที่ตกอยู่ที่พื้นแต่พอก้มตัวลงก็ปรากฏร่างของจูเลียเธอบอกกับลิซ่าว่าให้หนีไปซะตอนที่ยังมีโอกาสเพราะภาพวาดนี้มันมีคำสาปของปีศาจซึ่งมาจากแม่มดที่ชื่อดอกาและเธอคนนั้นก็ยังมีชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้ซึ่งถ้าเธอฟื้นฟูภาพนี้ให้กลับมาได้ก็จะเป็นเธอเองที่โดนคำสาปนี้ไปตลอดกาลพอพูดจบเธอก็เดินออกไปในคืนนั้นเธอแวะมาที่บาร์ของมาคัสเขาเห็นว่าเธอมีสีหน้าไม่ดีเลยอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเธอเลยเล่าเรื่องภาพวาดนั้นที่ทำให้เธอฝันร้ายอยู่ทุกคืนเขาฟังแล้วก็คิดว่าเธออาจจะเครียดเพราะกดดันตัวเองจากเรื่องงานเลยให้กำลังใจว่าเธอต้องทำมันสำเร็จอย่างแน่นอนซึ่งนั่นก็ทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นกลับมาที่ห้องใต้ดินชายคนนั้นเข้ามาในนี้อีกครั้งเขานำถังหย่อนลงไปในบ่อน้ำเหมือนเคยพร้อมกับมือปริศนาที่ยื่นออกมากรีดเลือดใส่ลงไปเขานำมันขึ้นมาวางบนพื้นจ เดินเข้ามาเปิดประตูห้องของชายคนนั้นเมดิสันกระซิบเรียกเทรซี่ว่าถ้าชายคนนั้นเป็นอะไรไปพวกเราก็ไม่รอดกันหมดแน่เธอเลยตะโกนเรียกมันให้มาทางนี้ซึ่งก็ได้ผลมันพุ่งเข้ามายกตัวเธอขึ้นเทรซี่พูดขอร้องให้มันปล่อยเธอไปมันโยนเธอเข้าไปข้างในเปิดประตูลากเธอออกมาและใช้ขวานทำร้ายที่แขนจนร้องด้วยความเจ็บปวดเทรซี่กรีดร้องแต่ก็ไม่สามารถช่วยอะไรเพื่อนได้มันหยิบตะขอขึ้นมาและซ้ำเข้าไปที่เธอหลายครั้งหลังจากนั้นก็โยนลงไปในบ่อน้ำทันทีเธอนอนนิ่งท่ามกลางโครงกระดูกมากมายปรากฏเป็นร่างของปีศาจตนหนึ่งแล้วมันก็เข้ามาจัดการเธอจนสิ้นใจไปเวลาได้ผ่านเลยไปพักใหญ่จูเลียมองดูวัยรุ่นที่กำลังสวมกอดกันและร้องไห้ออกมาลิซ่าเข้ามาพูดคุยกับเธอเรื่องภาพวาดพอเห็นเธอกำลังมองวัยรุ่นที่มีความรักก็ให้กำลังใจว่าอีกไม่นานเธอก็จะเป็นแบบนั้นเธอนั่งลงพูดถึงแม่ที่ทำลายชีวิตของเธอทุกอย่างแต่ยังไม่ทันได้พูดต่อแม่ก็เข้ามาและให้ลิซ่าตามออกมาข้างนอกหลังจากนั้นก็เล่าเรื่องที่เธอห้ามไม่ให้จูเลียมีแฟนที่อายุมากกว่าให้ฟังพอรู้ว่าลิซ่าได้ยินเรื่องคำสาปจากจูเลียก็รู้สึกว่ามันไร้สาระมากเลยอยากให้เธอโฟกัสกับงานจะดีกว่าเพราะถ้างานเสร็จช้าเธอจะดำเนินเรื่องกับครอบครัวของเธอให้ถึงที่สุดเกิดฝนฟ้าคะนองขึ้นในคืนนั้นส่วนภาพวาดก็ถูกฟื้นฟูมากขึ้นตามลำดับในระหว่างที่เธอนอนอยู่ก็มีวีลแชร์ปรากฏขึ้นในห้องพร้อมกับเสียงร้องไห้แต่พอเธอตื่นขึ้นมาเห็นก็ต้องช็อกเพราะเป็นเทรซี่ที่นำร่างของโทนี่มาในสภาพที่ไม่น่าดูนักและพูดออกมาว่าให้ช่วยพวกเธอด้วยแต่ก็พบว่าเธอนั้นได้ตื่นจากฝันที่บ้านของบาคัสซึ่งเธอก็อยากจะหนีไปจากที่นี่แต่ถ้าทำแบบนั้นสตูดิโอของพ่อจะต้องชดเชยความเสียหายอย่างเลวร้ายแน่นอนและเธอก็สัมผัสได้ว่ามีบางสิ่งกำลังตามติดเธออยู่ตอนนี้เธอถามเขาว่าเห็นนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันสามคนแวะมาที่บาร์หรือเปล่าซึ่งเขาก็บอกว่าไม่เห็นและคิดว่าทั้งสามคนอาจจะกลับกันไปแล้วก็ได้เลยอยากให้เธอพักผ่อนก่อนจะได้ทำงานให้เสร็จแล้วค่อยออกไปเที่ยวกันเธอกลับมาที่คฤหาสน์เลยเครียดมากจนต้องหยิบยามาทานแต่จู่ๆก็ได้ยินเสียงร้องไห้ดังขึ้นไม่ไกลพอหันมาก็พบว่าเสียงนั้นดังมาจากในม่านเลยค่อยๆเดินมาดูแต่พอเปิดม่านออกก็ต้องตกใจเพราะมีร่างของเมดิสันที่ร้องอย่างทรมานอยู่ที่นั่นจนรีบหนีออกมาและชนกับเอมม่าโดยบังเอิญเธอรีบเดินมาปิดน้ำในอ่างและโมโหที่ลิซ่านั้นเป็นอะไรกันแน่ความคืบหน้าของงานก็ช้าอยู่แล้วแถมเธอยังออกไปข้างนอกแล้วกลับมาที่นี่ตอนตีสามอีกเธอยอมรับว่าไม่อยากทำมันต่อเลยขอกลับไปก่อนและปรึกษากับพ่อเรื่องงานนี้อีกทีแต่เอมม่าก็ปฏิเสธและขู่ว่าถ้าเธอทิ้งงานนี้จะเล่นงานสตูดิโอของพ่อเธออย่างแน่นอนเทรซี่ยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชายคนนั้นเปิดช่องที่พื้นได้สำเร็จและหันมาบอกว่าจะรีบกลับมาช่วยเธออย่างแน่นอนแต่พอก้มลงไปดูก็เจอแขนของปีศาจมาจับไว้ และทำร้ายที่ใบหน้าของเขาจนสิ้นใจในที่สุดนั่นทำให้เทรซี่สติแตกอย่างมากกลับมาที่ลิซ่าซึ่งฟื้นฟูภาพใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วเอมมานั่งจิบไวน์ที่หน้ากระจกและมองไม่เห็นเงาของหญิงในภาพสะท้อนอยู่ด้านหลังส่วนของภาพได้เปิดเผยเป็นรูปของคนที่ถูกจับมาสังเวยอย่างทรมานซึ่งเธอก็รู้สึกไม่ค่อยดีกับมันเท่าไหร่จูเลียเดินเข้ามาและพยายามจะคุยเรื่องภาพวาดเหมือนเดิมซึ่งเธอก็ไม่อยากฟังเพราะต้องรีบทำงานให้เสร็จแต่เธอก็อยากให้เชื่อใจและฟังกันก่อนเธอเล่าว่าภาพนี้ถูกวาดในปี หนึ่งสี่เก้าสาม โดยการสังเวยเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อบิลลี่เพื่อจับปีศาจชื่อโกรานมาใช้ประโยชน์จากพลังของมันแม่ของเธอเป็นคนทำพิธีควบคุมคำสาปเพื่อจะได้มีอายุยืนยาวจากเลือดของโกรานเธอบอกว่าคืนนี้พระจันทร์จะเป็นสีแดงอีกครั้งและถ้าภาพวาดเกิดส่องแสงก่อนเที่ยงคืนคำสาปก็จะฟื้นกลับมาและอยู่ไปอีกห้าร้อยปีแต่ลิซ่าฟังแล้วก็ไม่เชื่ออยู่ดีจนเธอต้องพูดถึงนักวิจัยสามคนที่โดนจับจะทำให้ลิซ่าตกใจมากและอยากให้เธอรีบพาไปช่วยพวกเขาทั้งคู่เดินมาถึงประตูบานหนึ่งที่บอกให้เงียบๆเข้าไว้ถ้าพอเปิดประตูก็ต้องหยุดเพราะมีชายรูปร่างใหญ่คนนั้นที่เดินออกมาซึ่งโชคดีที่ไม่เห็นทั้งคู่น้ำมันก็ค่อยๆเดินเข้าไปในห้องใต้ดินมีเสียงของเอมมาตะโกนเรียกทำให้จูเลียต้องไปก่อนไม่อย่างนั้นจะผิดสังเกตลิซ่าเลยบอกว่าเธอจะลงไปช่วยสามคนนั้นข้างล่างซึ่งจูเลียก็เป็นห่วงและบอกให้เธอระวังตัวให้ดีพอพูดเสร็จก็แยกย้ายกันแต่ค่อยๆเดินเข้ามามองลงไปข้างล่างเข้ามาหยิบค้อนจากชุดเกราะนักรบและเดินไปต่อพยายามทำตัวให้เงียบที่สุดและเจอกับมันที่เปิดประตูเข้าไปข้างในเธอรวบรวมความกล้าอยู่พักหนึ่งแล้วตัดสินใจเปิดประตูตามเข้าไปทันทีพอเดินเข้ามาก็พบว่ามันหยุดมองแต่โชคดีที่ไม่เห็นเธอเลยรอให้มันเข้าไปในอีกห้องแล้วค่อยตามแต่ดันพลาดชนกับเหล็กจนเกิดเสียงดังเลยต้องรีบซ่อนตัวก่อนและเข้ามาแอบที่มุมหนึ่งซึ่งเป็นที่เก็บซากของคนที่โดนมันจัดการไปแล้วเหมือนว่ามันจะได้กลิ่นของเธอเลยพยายามมองหาและเข้าใจผิดคิดว่าพวกหนูนั้นชนของจนหล่นเดินกลับเข้าไปในห้องอีกครั้งมันเปิดเข้ามาที่บ่อน้ำเทรซี่นอนนิ่งไม่ได้พูดอะไรมันยืนมองเธออยู่พักหนึ่งแล้วเดินเข้ามาแล้วพยายามลวนลามจนเธอได้จังหวะตีเข่าไปที่จุดอ่อนเต็มๆแล้ววิ่งสุดชีวิตแต่ดันลื่นล้มจนหัวโขกหมดสติไปลิซ่าออกมาจากที่ซ่อนเทรซี่ได้สติขึ้นมาอีกครั้งเจอมันที่ถือเหล็กร้อนเข้ามาทำร้ายเธอที่ใบหน้าทำให้ลิซ่าได้ยินเสียงเลยรีบวิ่งตามมามันกำลังจะโยนเธอลงไปข้างล่างแต่โดนทุบจนปล่อยมือซึ่งเทรซี่ก็จับปากบ่อไว้ได้ทันมันฟันสวนมาแต่เธอหลบได้และซ้ำไปครั้งที่สองและครั้งที่สามเข้าหน้าเต็มๆจนล้มลงไป รีบเข้ามาช่วยเพื่อนและหนีออกไปจากที่นั่นทั้งคู่หนีขึ้นมาทางบันไดแต่ระหว่างที่วิ่งอยู่เทรซี่ก็เกิดไปเหยียบตะปูเข้าเต็มๆลิซ่าเลยพูดขอโทษเพราะต้องดึงออกจนเธอร้องด้วยความเจ็บปวดเหมือนได้สติขึ้นมาอีกครั้งและเดินไปเห็นช่องที่ถูกเปิดออกแต่พอหันกลับมาก็พบกับโกรานที่ขึ้นมาทางช่องนี้มันนั่งนิ่งไม่ได้โต้ตอบอะไรแต่ทำให้มันเข้ามาจัดการกับเขาทันทีทั้งคู่ขึ้นมาข้างบนได้สำเร็จพอเข้ามาในบ้านก็เจอกับมาคัสซึ่งเธอก็ดีใจมากและขอให้เขาช่วยแต่เขาก็กลับใช้หน้าไม้ยิงไปที่เทรซี่จนสิ้นใจและสั่งให้เธอเดินไปที่ห้องภาพวาดเดี๋ยวนี้ท่ามกลางพระจันทร์ที่เริ่มเป็นสีเลือดพอเข้ามาถึงก็เจอกับเอมมาที่สั่งให้เธอฟื้นฟูภาพวาดให้เรียบร้อยเธอไม่มีทางเลือกเลยต้องทำตามปรากฏเป็นเอมมาที่อยู่ในภาพนั้นด้วยจนเวลาใกล้จะเที่ยงคืนพอเช็ดภาพได้เพิ่มเติมก็เจอกับมาคัสที่อยู่ในพิธีด้วยเช่นกันและภาพของคัมภีร์คาถาในพิธีนั้นรวมถึงจูเลียที่เข้ามาที่นี่เธอพรมน้ำมันไปที่ภาพและขู่จะเผาภาพนี้ทิ้งและสั่งให้มาคัสวางหน้าไม้ลงซาเอมมาขอให้เธออย่าทำแบบนี้จูเลียด่าออกมาเพราะเป็นแม่ที่ทำให้เธอต้องมาติดอยู่ในร่างของเด็กคนนี้เป็นสิบปีเธอเลยสั่งให้จัดการจูเลียซาลิซ่ารีบวิ่งเข้ามาใช้น้ำยาเคมีสาดไปใส่มาคัสเอมมาเข้ามาหยิบหน้าไม้และยิงไปที่เธอเต็มๆแต่จู่ๆก็เป็นเวลาเที่ยงคืนและเกิดปรากฏการณ์ขึ้นทำให้ร่างกายของทั้งหมดล้มลงกับพื้นทุกคนเริ่มร้องอย่างทรมานร่างกายของเอมมากลับมาแก่ชรารวมถึงชายคนหนึ่งที่นอนอยู่และหญิงในพิธีตามด้วยมาคัสพร้อมกับร่างของทุกคนที่สลายลงเป็นเถ้าถ่านที่นั่นจูเลียกลับคืนสู่ร่างเดิมที่เป็นผู้ใหญ่และได้ย่อยสลายลงไปเช่นกันแต่พยายามดันตัวเองขึ้นแต่พอเดินออกมาก็เจอกับปีศาจเลยรีบปิดประตูและเอาไม้มากั้นไว้แต่มันก็พยายามจะพังเข้ามาเธอเลยรีบเข้าไปทำความสะอาดภาพตรงส่วนของคัมภีร์จนมันพังเข้ามาได้ในที่สุดเธอท่องบทสวดในคัมภีร์ออกมาจนทำให้มันร้องคำรามและภาพได้ตัดไปสามสิบปีต่อมาที่คฤหาสน์หลังนั้นมีหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาบอกกับลิซ่าว่าประธานาธิบดีกับภริยามาถึงที่นี่แล้วซึ่งเธอก็บอกว่าจะไปพบในอีกห้านาทีเธอเดินเข้ามาในห้องใต้ดินที่ถูกรีโนเวทใหม่ทั้งหมดเปิดเข้ามาในบ่อน้ำท่ามกลางเจ้าหน้าที่มากมายและมองไปยังร่างของโกรานที่ถูกตรึงไว้เจ้าหน้าที่ส่งขวดเลือดของมันมาให้โดยที่เธอก็สั่งให้เอาเลือดของมันมาสต็อกไว้อีกได้เลยแล้วหนังก็จบลงครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องนี้สรุปสั้นๆในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับเป็นภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องหนึ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ได้คะแนนออกมาอยู่ในระดับกลางแต่ดูจะถูกใจนักวิจารณ์จาก Rotten Tomatoes อยู่พอสมควรเป็นผลงานของเฟเดริโก ซามปากิโอนีผู้กำกับชาวอิตาเลียนที่มีความสามารถมากมายเขาเป็นนักร้องนำและก่อตั้งวงทีโรมาซิโนในปี หนึ่งเก้ ก้าแปดเก้า และได้ปล่อยผลงานออกมาถึง สิบสี่ อัลบั้มเลยทีเดียว จนเข้าสู่วงการภาพยนตร์ในฐานะผู้กำกับเมื่อปี สองพันเจ็ด ด้วยภาพยนตร์เรื่องแรกคือ Nero di Famiglia หลังจากนั้นก็กำกับภาพยนตร์สยองขวัญอีกหลายเรื่องเช่น Shadow ปี สองพันเก้า ตุลปาเปอร์ดิชิโอนีมาตาลี ปี สองพันสิบสาม มอริสัน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนมาถึง The Well ในปี สองพันยี่สิบสาม แสดงนำโดยลอเรน ลาเวรา นักแสดง นักเขียนและนักศิลปะการต่อสู้ชาวอเมริกัน ประวัติของเธอนั้นน่าสนใจมาก เพราะปกติแล้วเธอจะทำงานเป็นสตันท์และมีประสบการณ์ด้านศิลปะการต่อสู้กว่า สิบเก้า ปี เธอเชี่ยวชาญศาสตร์การต่อสู้หลายแขนง แถมยังเป็นนักเต้นบอลรูม นักเต้นบัลเล่ต์รวมถึงพูดภาษาอิตาเลียนได้อย่างคล่องแคล่วอีกด้วย ซึ่งเธอก็ได้เคยแสดงแทนอัญญาเทเลอร์จอยในภาพยนตร์เรื่อง Split ปี สองพันสิบหก ของผู้กำกับ เอ็ม ไนท์ ชยามาลานมาแล้ว หลังจากนั้นก็เริ่มได้รับบทภาพยนตร์เล็กๆ เช่น Iron Fist ใน Netflix จนมาถึงบทที่ทำให้เธอโด่งดังขึ้นมาจากการแสดงเป็นตัวเอกชื่อเซียนาชอ หญิงสาวผู้ถูกเลือกให้มาปราบฆาตกรสุดโหดอย่าง Art the Clown ในแฟรนไชส์ภาพยนตร์ Terrifier ซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ส่วนเรื่องราวในภาพยนตร์นั้นไม่มีอะไรที่ซับซ้อนเลย เป็นแม่มดหญิงคนหนึ่งซึ่งก็คือเอมมาที่ได้ทำการสังเวยเด็กหนุ่มชื่อบิลลี่ เพื่อเป็นเหยื่อล่อปีศาจชื่อโกราน และจับตัวของมันมากักขังไว้ในบ่อน้ำ โดยที่เลือดของโกรานบวกกับบทสวดในพิธี จะทำให้เกิดคำสาปที่จะส่งผลไปอีก ห้าร้อย ปี จนกว่าจะเกิดเหตุการณ์พระจันทร์สีเลือดขึ้นอีกครั้ง แต่เกิดเหตุไฟไหม้จนทำให้ภาพนั้นกลายเป็นสีดำ เธอเลยต้องจ้างบริษัทฟื้นฟูงานศิลป์ ซึ่งตอนแรกต้องเป็นพ่อของลิซ่าที่มา แต่พ่อกลับส่งเธอมาแทน โดยอาชีพนักฟื้นฟูงานศิลป์นั้น มีหน้าที่เหมือนเป็นคุณหมอที่รักษาอาการของรูปภาพ พวกเขามีหน้าที่ชุบชีวิตภาพที่ทรุดโทรมตามกาลเวลาให้กลับมาสวยงามอีกครั้ง โดยมีขั้นตอนคือประเมินสภาพด้วยเทคนิคต่างๆ และเริ่มทำความสะอาดด้วยแปรงขนอ่อน หรือน้ำและสารละลายที่เหมาะสม แถมยังต้องผสมสีให้เข้ากับสีเดิมของภาพและแต่งเติมส่วนที่หลุดออกอย่างปราณีตและสุดท้ายคือการเคลือบสารเพื่อปกป้องผลงานและเสริมความแข็งแรงให้กับโครงสร้างของภาพ โดยนักฟื้นฟูงานศิลปะที่มีชื่อเสียงบน YouTube ก็เช่น จูเลียน บอมการ์เนอร์ นักอนุรักษ์งานศิลปะรุ่นที่สองของสตูดิโอบอมการ์เนอร์ Fine Art Restoration ในชิคาโก ซึ่งก่อตั้งโดยคุณพ่อในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ปัจจุบันเขารับงานมากถึง แปดร้อย งานต่อปี และได้ถ่ายวิดีโอนำเสนอขั้นตอนต่างๆบน YouTube จนมีผู้ติดตามถึง หนึ่งจุดแปด ล้านคน ซึ่งเราจะเห็นว่าภาพงานศิลปะก่อนและหลังฟื้นฟูนั้นแตกต่างกันมากเลยทีเดียวครับ กลับมาที่ภาพยนตร์ด้วยอาถรรพ์ของภาพทำให้เธอเริ่มพบเจอกับเรื่องแปลกๆของคำสาปที่อยู่ในภาพนี้ จูเลียเองก็คงจะขัดขวางแม่ของเธอเลยโดนคำสาปให้อยู่ในร่างของเด็กไปตลอด เอมม่าได้ขังโกรานไว้ในบ่อน้ำและจับเหยื่อมาสังเวยให้มันเพื่อแลกกับเลือดที่มีพลังอมตะ ซึ่งเหยื่อในครั้งนี้ก็คือนักวิจัยสามคนและทั้งหมดก็ไม่รอดชีวิตตามสูตรหนังสยองขวัญ มาคัสเองที่เหมือนจะดีแต่ก็เป็นหนึ่งในคนที่อยู่มาหลายร้อยปีเช่นกันซึ่งสุดท้ายรูปก็ถูกฟื้นฟูไม่ทันก่อนเที่ยงคืนบวกกับคาถาที่ยังไม่ได้ถูกร่ายและทำให้กลุ่มตัวร้ายกลับกลายเป็นร่างเดิมและย่อยสลายไปรวมถึงจูเลียด้วยเช่นกันลิซ่าที่บาดเจ็บอาจจะไม่รอดชีวิตและกำลังจะโดนปีศาจเล่นงานเธอเลยตัดสินใจท่องคาถานั้นออกมาเพื่อสานต่อคำสาปของมันให้มีชีวิตอยู่ต่อไปก็เธอก็ยึดคฤหาสน์นี้และใช้เลือดในการสร้างอิทธิพลจนแม้แต่ประธานาธิบดียังมาขอเลือดของปีศาจจากเธอครับโดยเรื่องราวเกี่ยวกับภาพวาดอาถรรพ์ที่มีอยู่จริงบนโลกนั้นก็มีอยู่หลายเคสเช่น The Crying Boy ภาพวาดเด็กชายร้องไห้เป็นภาพพิมพ์ที่มีชื่อเสียงและถูกผลิตซ้ำเป็นจำนวนมากในช่วงปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ โดยศิลปินชาวสเปนที่ใช้นามแฝงว่าจิโอวานนี่ บราโกลินหรือบรูโน่ อามาดิโอเด็กชายในภาพมีชื่อว่าดอนโบนิโลเขาเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกตั้งฉายาว่าเด็กปีศาจเพราะทุกที่ที่เขาไปมักจะเกิดเหตุเพลิงไหม้อย่างเป็นปริศนาที่นั่นจนบรูโน่ได้รับเด็กชายมาอุปการะได้วาดภาพของเขาแต่ต่อมาสตูดิโอของเขาก็ถูกไฟไหม้จนต้องไล่เด็กชายออกไปหลังจากนั้นก็มีการรายงานว่าภาพนี้ได้ถูกพิมพ์ออกมากว่า ห้าหมื่น ชิ้นและถูกวางจำหน่ายในประเทศอังกฤษจนในปี หนึ่งเก้าแปดห้า หนังสือพิมพ์ The Sun ได้รายงานเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านของครอบครัวฮอลในเมืองโรเชอร์แฮมโดยทุกอย่างในบ้านถูกไฟไหม้จนหมดยกเว้นภาพ The Crying Boy ที่ยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์รวมถึงเหตุการณ์อื่นๆอีกมากมายจนทางสำนักพิมพ์ The Sun ต้องจัดกิจกรรมรวบรวมภาพจากประชาชนและเผาทำลายทิ้งในคืนวันฮาโลวีนโดยมีภาพที่ถูกส่งมาทำลายกว่า สองพันห้าร้อย ชิ้นซึ่งยังมีผู้ตั้งข้อสังเกตว่าชื่อของเด็กชายดอนโบนิโลนั้นก็มีความคล้ายคลึงกับคำว่า Diablo ที่แปลว่าปีศาจร้ายเป็นอย่างมากภาพวาด The Hands Resist Him เป็นภาพวาดสยองขวัญที่มีชื่อเสียงที่สุดชิ้นหนึ่งในโลกถูกวาดโดยบิลสโตนแฮมในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง มีขนาด สามสิบหกคูณยี่สิบสี่ นิ้วเป็นภาพของเด็กชายยืนอยู่ข้างตุ๊กตาผู้หญิงตัวใหญ่ที่มีดวงตากลวงโดยมีมือปริศนากดอยู่ที่ประตูกระจกด้านหลังซึ่งดูน่าขนลุกเป็นอย่างมากภาพนี้ได้ถูกวาดจากภาพถ่ายของสโตนแฮมเมื่อตอนอายุห้าขวบซึ่งเขาได้บอกว่าประตูกระจกนั้นเป็นสัญลักษณ์ที่แทนเส้นแบ่งเขตระหว่างโลกแห่งความจริงและโลกของจินตนาการโดยมือที่กดอยู่บนกระจกแทนชีวิตในรูปแบบอื่นที่สามารถจะเป็นอะไรก็ได้ภาพนี้ได้กลายเป็นตำนานมาถูกนำมาวางขายบน eBay ในปี สองพัน โดยผู้ขายอ้างว่าเด็กในภาพเหมือนจะกลับมามีชีวิตในตอนกลางคืนและผู้ที่เกี่ยวข้องกับภาพนี้ในอดีตก็เสียชีวิตลงอย่างเป็นปริศนา ซึ่งมีนักแสดงชื่อดังอย่างจอห์นมาเล่ที่โด่งดังจากบทในภาพยนตร์ The Godfather โดยที่เขาเป็นผู้ที่นำภาพนี้มาแสดงเป็นคนแรก แต่ไม่นานก็เสียชีวิตลงจากการผ่าตัดหัวใจที่ไม่ประสบความสำเร็จ รวมถึงนักวิจารณ์ศิลปะที่นำเสนอภาพนี้และเจ้าของแกลเลอรี่ที่นำภาพนี้ไปจัดแสดงก็เสียชีวิตลงเช่นกัน ปัจจุบันภาพนี้อยู่ในความครอบครองของคิมสมิธที่ชนะการประมูลบน eBay และเก็บภาพไว้ในแกลเลอรี่ของเขาโดยจะนำออกมาแสดงในโอกาสพิเศษเท่านั้น The Anguished Man เป็นภาพวาดลึกลับที่สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนมายาวนาน ถูกวาดโดยสีน้ำมันที่แสดงให้เห็นใบหน้าของมนุษย์บนพื้นหลังสีฟ้า โดยใบหน้านั้นถูกวาดด้วยโทนสีแดง ซึ่งไม่มีผม ดวงตาเป็นหลุมลึก และอ้าปากเหมือนกำลังร้องทรมานด้วยความเจ็บปวด เป็นผลงานของศิลปินนิรนามชาวสกอตแลนด์ที่มีอาการป่วยทางจิตและซึมเศร้าอย่างรุนแรง เขาเลยตัดสินใจวาดภาพของตัวเองโดยผสมเลือดลงไปในสีน้ำมัน และจบชีวิตตัวเองลงหลังจากวาดภาพนี้เสร็จได้ไม่นาน ปัจจุบันภาพนี้อยู่ในความครอบครองของชอนโรบินสันที่ได้รับมรดกต่อจากคุณยาย โดยมีเรื่องเล่าว่าเกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นมากมายเช่น ได้ยินเสียงร้องไห้อย่างทรมานในยามค่ำคืน มีร่างเงาดำปรากฏให้เห็นในบ้าน และประตูที่เปิดปิดได้เองโดยไม่มีคนเปิดเป็นต้น Untitled Painting โดย สดิสลาฟ เบกซินสกี้ ศิลปินชาวโปแลนด์ที่มีชื่อเสียงจากผลงานภาพวาดแนวดิสโทเปียและเซอร์เรียลิซึมเขาเติบโตในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองและได้เห็นความโหดร้ายของสงครามด้วยตาตัวเองเลยมักจะวาดภาพที่สะท้อนถึงฝันร้ายและจินตนาการอันดำมืดโดยเขานั้นไม่เคยตั้งชื่อให้กับผลงานใดสักชิ้นเพราะเชื่อว่างานศิลปะควรถูกชื่นชมโดยไม่ต้องมีการตีความหรือให้ความหมายกับมันมีตำนานเล่าขานว่าภาพวาดของเขานั้นมีคำสาปติดอยู่ซึ่งใครก็ตามที่มองดูภาพนานเกินไปจะต้องมีเหตุให้จบชีวิตลงในอนาคตโดยชีวิตของเบกซินสกี้ก็เต็มไปด้วยโศกนาฏกรรมมากมายภรรยาของเขาได้เสียชีวิตลงในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ตามด้วยลูกชายที่จบชีวิตตัวเองลงในปีถัดไปส่วนตัวเขานั้นก็ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมในปี สองพันห้า โดยถูกแทงถึง สิบเจ็ด แผลที่ศีรษะและหน้าอกโดยคนร้ายคือลูกชายของแม่บ้านที่ทำงานให้กับเขาซึ่งสาเหตุนั้นเพียงเพราะไม่ยอมให้ยืมเงินเพียงแค่หนึ่งร้อยเหรียญสหรัฐหรือ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นและนี่ก็เป็นเรื่องราวเล่าขานของภาพต้องสาปซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ถึงแม้จะไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนมากมายแต่ก็เป็นภาพยนตร์ที่ดูง่ายและให้ความบันเทิงได้ไม่แย่เลยครับเพื่อนๆมีความเห็นเรื่องนี้อย่างไรบ้างมาคอมเมนต์กันอย่างสุภาพเลยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดสปอยหนังเรื่องอื่นๆจากเราและผมจะนำหนังแปลกๆใหม่ๆมาสปอยให้พวกเราชมกันเรื่อยๆแน่นอนครับขอบพระคุณทุกท่านจากใจที่มารับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ